ครับกราบเรียนท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ สืบเนื่องจาก ที่ผ่านมามีเพื่อนสมาชิก ที่ทรงเกียรติ ได้พูดถึงกล่าวถึงในเรื่องของภาคแรงงานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจ้างงานนะครับแล้วก็การตกงานนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ เริ่มต้นเป็นตัวจักรของระบบเศรษฐกิจนะครับผมเองนั้น อยากจะ กล่าวตัวเลขกับสถิติให้กับเพื่อนสมาชิก เพื่อให้สร้างความมั่นใจในระบบเศรษฐกิจซึ่ง การจ้างงานนั้นนะครับตัวเลขที่ผมจะนำมาเรียนก็คือ อัปเดตถึงวันที่15ตุลาคมนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับช่วงที่เราเกิดโควิดนะครับช่วงที่เราเกิดสถานการณ์รุนแรงนั้นมีการเลิกจ้างงานตกงานนั้นเป็นจำนวนมหาศาลที่ทุกท่านได้ทราบนะครับแต่ว่าผมจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าณวันนี้นะครับ บุคคลที่ผู้ประกันตนนะครับที่ได้ตกงาน ช่วงที่เกิดโควิดนั้น 814,000 กว่ารายนั้นนะครับคือ บุคคลเหล่านี้ครับจะมีตัวเลข13หลักอยู่ในระบบการสังคมแต่คนกลุ่มนี้ได้กลับเข้ามาสู่ระบบการจ้างงานใหม่ณวันนี้นะครับ 94,246 คนนะครับแปลว่าคือคนที่ตกงานช่วงโควิดนั้นได้กลับเข้าสู่ระบบการจ้างงานเข้ามาเพิ่มอีกเกือบแสนรายนะครับแต่ที่มีตัวเลขที่น่าสังเกตแล้วก็เป็นสิ่งตัวเลขที่ต้องมานั่งวิเคราะห์กันนะครับคือตัวเลขผู้ประกันตนรายใหม่ ซึ่งไม่เคยมีรายชื่ออยู่ในระบบการสังคม นะครับช่วงที่ เดือนมีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยานะครับ6เดือนนี้นะครับมีตัวเลขอยู่ที่ 479,829 รายคือกลุ่มที่มาทำงาน แรงงานผู้ประกันตนกลุ่มนี้คือกลุ่มใหม่ซึ่งไม่เคยทำงานและไม่เคยอยู่ในระบบการสังคมแต่เป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาสู่ในระบบการจ้างงานนี่คือสิ่งหนึ่งที่กำลังจะบอกว่าระบบเศรษฐกิจ กำลังสวนทางกันอยู่นะครับในเรื่องการจ้างงานนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ทุกท่านนะครับหรือจะเป็นการวิเคราะห์ของภาค ธุรกิจต่างๆที่เป็นห่วงที่สุดคือการที่ใช้มาตรา 75 ที่ชะลอการจ้างงานที่จ่าย 75% นะครับช่วงที่พีคสุดๆช่วงที่เกิดจาก ความจำเป็นที่ลูกค้าต้องยกเลิกออเดอร์การขาดแคลนวัตถุดิบ แล้วก็ในสิ่งที่น่านฟ้าสนามบินปิดต่างๆนั้นไม่สามารถนำวัตถุดิบมาผลิตได้ ช่วงนั้นจะมีการใช้มาตรา 75 นั้นอยู่ 3-4 แสน คนนะครับ รวมแล้วก็ประมาณหลายๆพันแห่งแต่ณวันนี้เดือนตุลานะครับเหลือที่ยังคงค้างไว้ในการที่รักษาการจ่ายเงิน 75% รักษาการจ้างงานอยู่แค่ 24,419 ราย ตัวนี้ก็คือเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าสถานการณ์การผลิตต่างๆได้เข้าสู่ภาวะปกติเกือบจะ 100% แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเอาตัวเลขมาประยุกต์นะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัวเลขที่ผ่านมาก็คือ ตัวเลขของ การว่างงานนะครับโดยการลาออกหรือจะเลิกจ้างต่างๆช่วงที่เกิดโควิดนะครับช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 128,000 กว่ารายนะครับแล้วก็ช่วงเดือน มิถุนาประมาณ 90,000 กว่าราย กรกฎาประมาณแสนนิดๆนะครับ พอมาช่วงเดือนสิงหานี้อยู่แค่ 51,000 รายนะครับแล้วพอมาเดือนกันยาเมื่อเดือนที่แล้วมีการเลิกจ้างลาออกอยู่แค่ 23,000 ราย ตรงนี้เป็นการตัวเลขที่บ่งชี้ว่าเราสามารถห้ามเลือดในการเลิกจ้างหรือการที่ธุรกิจต่างๆนั้น การค้าการขายนั้นไม่ได้ มีผลกระทบมากจากการ ที่ผ่านมานะครับเลยมีตัวเลขการจ้างงานลดลงเหลือแค่ 20,000 กว่ารายนะครับ แล้วผมก็ไปถามกับที่ ผมได้ไปที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับได้พบกับทางท่านประธานสภาอุตสาหกรรมเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตัวเลขที่น่าสังเกตนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขที่น่าจะยิน เป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงภาคธุรกิจ ที่ฟื้นตัวนะครับ ข้อมูลจากอุตสาหกรรมยานยนต์รถยนต์นะครับเฉพาะรถยนต์ก่อนนะครับ ช่วงปี 2562 นั้นเดือนกันยายนนั้นมีจำนวนออเดอร์อยู่ประมาณ 169,000 คัน เดือนปี 63 นะครับปีนี้นะครับเดือนกันยายนอยู่ที่ 150,345 คันก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับแล้วผมเองก็มี กลุ่มผู้ใช้แรงงานนะครับหรือผู้ประกันตนที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมรถยนต์ก็ได้พูดคุยกันก็ได้บอกถึง การทำงานในวันนี้ว่ามีการจ้าง OT มีการใช้แรงงานในภาคปกติอยู่ในวันนี้นะครับในส่วนของเรื่องของข้อมูลของภาคยานยนต์ของจักรยานยนต์นะครับรถจักรยานยนต์นะครับ เดือนกันยายนนะครับช่วงปี 62 นั้น มีจำนวน 168,567 คันนะครับปี 2563 กันยายน คือเดือนกันยายนปี 63 เมื่อเทียบกับไปปี 62 นะครับ กลับมีจำนวนการจองนะครับหรือการส่งมอบได้สูงกว่าปีที่แล้วด้วยนะครับจำนวน 174,645 คันตัวนี้เป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าภาคอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมที่ฟื้นตัว แต่ก็หนีไม่พ้นนะครับเพราะว่าภาคอุตสาหกรรมที่มีผลกระทบก็คือภาคอุตสาหกรรม เช่นภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวตรงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าตัวเลขยังไม่สามารถที่จะกระเตื้องได้แต่ภาคอุตสาหกรรมอื่นๆนั้นได้ฟื้นกลับมาเป็นตัวเลขที่ปกตินะครับ และผลจากการที่ผมได้จัดงาน Job Expo ที่ผ่านไปนะครับผมจะเรียนให้เพื่อนสมาชิกนะครับได้ทราบถึง ผลลัพธ์นิดนึงนะครับว่าช่วงประมาณผมจัดไปเมื่อวันที่ 26 เดือนที่แล้ว ระยะเวลา 1 เดือนที่ผมได้ติดตามงานนะครับ ตอนนี้มีการแมทชิ่งงานอยู่แล้ว 134,214 อัตรา ความหมายก็คือว่า 134,214 อัตรานี้คือจำนวนผู้สมัครงานกับบริษัทนั้นมีคุณสมบัติตรงกัน ในการที่วันนี้เราคาดการณ์นะครับที่มีการบรรจุแล้วที่ชัดเจนจากงานประมาณ 15,898 รายนะครับ ผมคิดตัวเลขใช้สมการนะครับ 134,000 รายที่แมทชิ่งตรงกันอยู่ในขั้นตอนของการสอบสัมภาษณ์แล้วก็บรรจุงาน ถ้ามีการบรรจุงาน 100,000 คนนะครับ เอเวอเรสที่ผลต่างก็คือเงินเดือนที่อาจจะมากหรือต่ำลงมาผมตีที่ 15,000 ตรงกลางนะครับ 12 เดือนก็ประมาณ 18,000 ล้านบาทที่จะหมุนเวียนนะครับแต่ในทางเศรษฐกิจนั้นตัวเลข 18,000 ล้านนั้น ในทางเศรษฐกิจการหมุนเวียนของตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ 5.5 ถึง 6 เท่านะครับก็ประมาณ 100,000 ล้านนะครับในช่วงต้น แต่การที่ผมเองนั้น ได้ทำในตัวเรื่องของ งาน Job Expo นั้น เรามีการติดตามนะครับแล้วเราเองก็ได้ให้กับกรมจัดหางานนะครับในการติดตามแล้วก็ ดูในเรื่องของบริษัทต่างๆนะครับว่าติดขัดอะไรเราให้อำนวยความสะดวกและให้เป้าไป ตรงนี้ผมจะมีนำเรียนเข้าสู่ศูนย์บริหารการเศรษฐกิจที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้เป็นประธานนะครับผมจะมีการรายงานตัวเลขตัวนี้เข้าไปทุกครั้งนะครับ ในส่วนที่การจัดงาน Job Expo ที่ผ่านมาจะสังเกตว่ามีงานเป็นล้านอัตราแต่เวลาคนมาสมัครงานนั้น มีประมาณ 200,000 กว่าคนนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา กระทรวงแรงงานจะต้องพัฒนาและเป็นกระทรวงเศรษฐกิจอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้มอบหมายให้ไปศึกษานะครับคือการดีมานนะครับก็คือ จำนวนงานบริษัทที่ต้องการนั้นอยู่ในภาคผลิตภาคสิ่งทอออกแบบเป็นจำนวนมากที่ต้องการแรงงานในกลุ่มนี้แต่การที่ supply ในการที่คนที่จะมาสมัครงานนั้นนะครับส่วนมากจะเป็นพวกการตลาดธุรการและผู้จัดการนะครับซึ่งตรงนี้เราได้ทำการคุยกันแล้วก็ ทำสัญญา MOU กับทางกระทรวงศึกษาธิการในการที่เราจะต้อง ให้การเรียนการสอนนั้นให้ตรงกับ ภาคแรงงานที่ขาดนะครับตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางกระทรวงแรงงาน ได้กำชับแล้วก็ได้พัฒนาตรงนี้อยู่นะครับ ในส่วนของ สิ่งหนึ่งที่ผมนำมาเปรียบเทียบนะครับจากตัวเลขสถิตินะครับการเลิกจ้างช่วงที่ผ่านมาช่วงที่เกิดโควิดนั้น ในช่วงของบริษัทที่อยู่ในกทมในกรุงเทพมหานครนั้นมีการเลิกจ้างไป 231,878 ราย แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือเป็นคนกรุงเทพมหานครจริงๆแค่ 1,914 ราย อีกส่วนหนึ่งแสนนิดๆตรงส่วนนี้คือ เป็นส่วนของคนงานภาคแรงงานที่กลับไปสู่ ภูมิภาคหรือกลับคืนถิ่นนะครับตรงส่วนนี้เราเองนั้นทางกระทรวงแรงงานก็ทำงานเชิงรุกนะครับโดยการทำ MOU กับทางธนาคารที่ดินนะครับในการที่จะจัดหาที่ดินหรือ การพัฒนาเรียนรู้หรือการ reskill upskill การฝึกทักษะให้กับคนที่กลับไปสู่ พื้นบ้านชนบทหรือกลับไปคืนถิ่นตัวเองคือให้มีการเรียนรู้แล้วก็มีการ พัฒนาฝีมือเพื่อจะทำงานอาชีพส่วนตัวหรือการทำเกษตรนะครับเราตรงนี้เรากำลังเอารายชื่อผู้ที่กลับไปแล้วเรากำลังประสาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาในการที่คนงานได้กลับเข้าสู่คืนถิ่นอยู่นะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับที่ ผ่านมากระทรวงแรงงานได้ทำงานเชิงรุกก็คือ ในส่วนที่มีการเลิกจ้าง อย่างไม่เป็นธรรม ผมเองนั้นก็ได้ ประสานงานกับทางกลุ่ม สหภาพหรือกลุ่มหัวหน้าแรงงานที่มีการเลิกจ้างอย่างเช่นที่นครสวรรค์กับที่โคราชนะครับ ผมก็นำรายชื่อนะครับ ทั้งสองบริษัททั้งสองจังหวัด แล้วก็ให้ทางกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานและกรมจัดหางานได้ทำงานในเชิงบูรณาการร่วมกันในการที่จะโทรไปพบกับผู้ที่ถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมว่าต้องการงานในส่วนของงานภาครัฐนะครับซึ่งทางรัฐบาลนั้นได้มีการว่าจ้างงานภาครัฐไว้หลายแสนตำแหน่งนะครับตอนนี้ก็มีการแสดงความจำนงมาก็ได้ประสานงานไปแล้วหลายหลายร้อยคนนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเองนั้นขออนุญาตได้ใช้เวทีแห่งนี้ในการพูดถึงในการภาพรวมของกระทรวงแรงงานที่มีเพื่อนสมาชิกได้พูดถึงเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้ซึ่งต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ให้ความสนใจแล้วก็เป็นห่วงนะครับตัวเลขที่ผมได้นำเรียนนั้นก็เป็นตัวเลขเบื้องต้นแล้วก็เป็นตัวเลขสถิติซึ่งผมจะต้อง นำไป รายงานเข้าสู่ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานนะครับสืบเนื่องต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ